ชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ CRV รุ่นแรกนะฮะ Gen หนึ่งนะครับ ท่านกำลังชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของ CRV รุ่นแรกเลยนะฮะ Gen หนึ่ง ครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าทยอยกันเข้ามาติดตลอดนะครับ Honda CRV นะครับแผ่นกันความร้อนโอฬารนะฮะคุณจะใช้รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่ารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ เข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับวันหยุดแบบนี้เอ่อว่างๆเปิดฝากระโปรงดูนะครับแผ่นกันความร้อนของท่านเนี่ยมันเก่าชำรุดหมดแล้วนะครับหลุดร่วงเปื่อยยุ่ยคารถสภาพทรุดโทรมอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้อันตรายครับนะฮะพอเปิดเจอแล้วก็ขับมาที่โอฬารนะครับปากซอยอินธรรมระสามสิบแปดนะครับที่จอดรถว่างไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดครับและช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นเปลี่ยนแผ่นความร้อนให้ท่านภายใน สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีต่อคัน นะฮะจอดรถกว้างอากาศถ่ายเท สามสิบถึงสี่สิบ นาทีกลับได้เลยนะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเข้ามาติดตั้งได้หมดนะฮะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดสอบถามที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับแล้วก็ประสบการณ์ยาวนาน สามสิบ กว่าปีแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่สามารถเข้ามาได้ก็ติดต่อแล้วก็เราส่ง เอาของนะฮะทางไปรษณีย์ด่วน อี เอ็ม เอส วันสองวันก็ถึงแล้วสินค้าตรงรุ่นติดตั้งเองได้เลยนะครับเรามีวิดีโอการติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะสามารถติดตั้งได้เองได้เลยนะครับไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับถ้าใครเข้ามาได้นำรถเข้ามาเราติดตั้งให้เสร็จนะครับผลงานการติดตั้งเรียบร้อยนะครับสวยงามเรียบร้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับแม้ทั้งรถเปลี่ยนฝากระโปรงมาต่างๆแต่ง ฝากระโปรงไฟเบอร์มาก็เข้ามาที่นี่หมดรถออฟโรดเข้ามาที่นี่หมดนะฮะรถแพงๆหรูๆก็เข้ามาหมดนะท่านจะใช้รถอะไรอยู่ก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวที่จอดรถกว้างนะครับไม่สามารถมาได้ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ติดตั้งเองด่วนติดตั้งเองได้เลยครับนะฮะเรามีวิดีโอการติดตั้งให้เรียบร้อยวันนี้การติดตั้งรถ Honda CRV Gen หนึ่ง เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับแล้วก็สนใจติดต่อเข้ามาครับ นะ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับขอบคุณครับ